มี ป้าพลอยนะคะ เป็นพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งมาเลี้ยงแฝดวันนี้
อยู่ในทีมของย่านก
ใช่ เป็นเพื่อนร่วมงานย่านกก็คือจะสลับมาคนละอาทิตย์
อือฮึ
ก็คือถ้าย่านกบอกว่า หลานแฝดเนี่ยก็จะได้เข้ากับคนได้ง่าย หลายหน้าหลายตา แล้วก็จริงๆก็มีย่าแห้งด้วย ที่มาช่วยเลี้ยงตั้งแต่เช้านะคะ
เผื่อใครไม่อยู่ก็สลับกันได้
ค่ะ
อืม นี่
เอ
โอ้
เอ
เออ
อันนี้เร็ ว อันนี้เร็วจ้าเอ จ้าเอ
หมอบอกว่าจะมีอาการไข้ไหมเมย์
หมออาจจะมีไข้อ่อนๆได้
แต่ยังไม่มีอาการนะดูละ หรือต้องรอคืนนี้
ต้องรอคืนนี้
มังกรครับเป็นยังไงบ้าง เฮ้
ดู happy นะฉีดแล้ว happy
happy สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ
มาส่งพี่ลิมาน้องมาเที่ยวบ้านลิมาค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนน้องเมย์
วันนี้เราจะไปโรงพยาบาลครบรอบ 6 เดือนฉีดวัคซีนเด็กๆนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพทั่วไปด้วย
เออ
ป่วยแล้วป่วยแล้ว
แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ มาส่งลิมาก่อน
ส่งลิมาก่อน เพราะว่าโรงพยาบาลก็ เชื้อโรคเยอะแยะนะคะ ให้ลิมามารอน้องที่นี่
มาเจอย่านกพอดีเลย นี่ <coughs> เจอย่านกนะคร
เยี่ยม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 ัไม่เกี่ยวเอ้ย
บ <laughs>
ไม่เกี่ยวเอ้ยไม่เกี่ยว
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ยิ้ม
นี่
ปูเนี่ยปูทัก
เอ๊ะผม ไม่เกี่ยวเอ้ยเกี่ยวเอ้ย ไม่เกี่ยวเอ้
นี่มาเดี๋ยวค่อยไปหาน้องนะคะ
ย
น้องไปฉีดวัคซีนก่อน
นี่มารอก่อน
เดี๋ยวนี้มาตกใจน้องน้องร้องเสียงดัง
ชั่วโมงหนึ่ง
ปูปูปูพาพ่อเหน่งแม่เมย์ไปดูกล้วยยักษ์เราหน่อย
โน่
โอ้ ที่นี่ใช่ไหมครับ
เร็ว
มีอยู่เครือโอ้โห
ปูเร็วปูเร็ว
เดี๋ยวไปดูกล้วยยักษ์ก่อน
มีกล้วยยักษ์
ปู
โอ้ยเครือยาวแขนเป็น
ไปดูกล้วยยักษ์เร็ว มาวางเอกสารก่อนปู พาไปดูกล้วยยักษ์
มองหน้ายา
มองหน้ายา
ย่าจะนี่อันนี้เป็นกล้วยของมิเกลเลยยานกจะพาไปดู เอาไปดูกล้วยยักษ์
มันละลายไอ้นั้นหมดแล้ว
ดูกล้วยยักษ์นะฮะ
ดูดอกเกลือโอ้โหลูกมันเลอะ
โอ้
เห็นไหมเห็นกล้วยยักษ์ย่านกไหม
ลูกเบอเริ่มเลย
โอ้
เก้าหวีอะค่ะ
พัน พันอะไรเนี่ยย่านก
กล้วยหอมทองนั่น หน่อเต็มเลย
โอ
โหมี
้
เขาบอกว่า
มะนาวมาเยอะมาก
เวลาเขานั่นนะให้ตัดหน่อ
นี่ นี่
ตัดหน่อทิ้งก่อนเดี๋ยวต้นไม่สมบูรณ์ก็ต้นมันสมบูรณ์ขนาดนี้จะต้องไปตัดหน่อทิ้งทำไม
เพราะต้นมัน
อุ้ยหนอน
อืม
ใหญ่
ค่ะ
นี้ใหญ่แล้วอ่ะ
ค่ะ
นี่ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากมี 9หวีหวีละ
กล้วยใหญ่มาก
เก้าหวี
16ลูก
เดี๋ยวผมเทียบกับมือให้อุ๊บ
มี 7หน่อแล้วนะ
นี่
นี่ FC
นั่นแหละ
ไปเหยียบผักหญ้า
ไม่เป็นไร กะเพรา
FC จะได้เห็นว่าใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มาก อันนี้คือฉีกตั้งใจฉีกใช่ไหมย่านก
เขาตึงออกมาก็เลย
ก็ตึงออก
อ๋อเขาฉีกถุงออกมาเลย
ฉีกเลย ใช่ค่ะก็ตึงมา
อืม
แล้วก็มีหน่อพันธุ์ที่ย่านกบอกว่าถ้ากล้วยน้ำว้า7หวีหวีละ10ก็70แต่อันเนี้ย เครือละ70อันนี้เครือละ400กว่าบาทค่ะแล้วเราจะปลูกกล้วยอะไรอะคะ
โอ้
เพราะอันนี้มันจะราคาดีกว่าเยอะเลย
ไอเดียธุรกิจนะฮะ
ใช่แล้วก็หน่อ เห็นไหมคะลุงเหน่งที่เราไปสวนผลไม้สวนดอกไม้กันวันนั้นน่ะ
ครับ
เราบอกว่าเราขาย25 เขาขาย 60เห็นไหมคะหน่อ
ยิ้มอะไรยิ้มแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราทำปลูกสวนกล้วยเราไม่ได้ขายแต่ลูกอย่างเดียวเราขายหน่อพันธุ์ด้วย
จับมือนะจับมือ
เป็นเครือละ400ได้ยังไงยานก
ก็มันหวีละ
อืมหวีละ
เออ
50 บาท
อืม8หวี
9หวี
9หวี ก็ได้400
450
ถ้าเป็นทั่วไปก็ ไม่กี่บาท
แต่ไซส์เนี้ยร้านค้าเขาไปส่งอยู่ที่70
ถ้า
บาท
โอ
เพราะว่าใหญ่ที่สุด
้
big size
ครับฮะ
ไปเซเว่นตามห้างเขาขายเป็นลูกเลยนะลูกละ
ซึมซับตั้งแต่เด็กเลยไอเดียธุรกิจนะเนี่ยมิเกล
ลูกละ 12
ถ้าเป็นลูกถ้าเซเว่นเมื่อไรขายเป็นลูก
ก็หวีละ100 กว่าบาท
หวีละร้อยก็
เดี๋ยว
ใช่ลูกละประมาณ12 บาท
เดี๋ยวขอถอดหน่อย
ขี้
อื
ถึงนะ
ม
นี่มะนาวมะนาวอยู่
โอ้แล้วแล้ว
นี่
บนหัวเนี่ย
นี่
พี่เน่ง
มะนาว
นี่
ดูสิ
เยอะ
ปลูกก่อนบ้านเกิดอีกนะ
อืม
เก
<laughs> ปลูกอย่างนั้นเล็กๆเลย
ลมาดูอาหารไว้เหรอ
มาดูไว้มิ
มาดูอาหารอนาคตไว้
เพราะว่ามิเกลสามารถที่จะทำธุรกิจอยู่ในบ้านเราได้
จองไว้
ครับ
พี่เมลไม่หวังไกลขนาดนั้นหรอกเหลืองเมื่อไหร่เดี๋ยวเอาไปให้
<laughs>
เดี๋ยวเหลืองแล้วไปให้
เหลืองมาเลยเดี๋ยวปู่เอาไปให้
นี่
กินกับมังกร
ประทานจังเลย
เหลืองแล้วเดี๋ยวปู่ไปให้นะเหลืองเหลือง
นี่ไงกล้วยยักษ์ก็อยู่ข้างๆนี่อีกหวีนึงไง
อ๋อนี่
เอามาเทียบกับมังกรดูดิว่า
นี่ไง เมื่อวานไม่ได้เทียบกับมังกรปู
โตกับ ดูเลย
เออ
ถ้ามังกรกินหวีนี้อีกนะโตเท่าหนึ่งนะ
โต <laughs> ถ้ากินหมด
เอา
เนี่ยเอามิเกลนั่งข้างๆหวีกล้วยดิเนี่ย
เอา เอาเอาแล้ว เนี่ย
ทำอะไรก็จะได้ง่ายๆเหมือนปลอกกล้วยเข้าปากเขาบอกว่าปอกผลไม้ง่ายที่สุดก็คือปอกกล้วยเข้าปากนี่แหละ
ครับ
ทำอะไรก็ขอให้กล้วย
ก็จะได้ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก
ไม่นี่กินหมดนี้แม่ใหญ่ตรงนี้อ้วน
<laughs> กินไม่หมด <laughs>
กลุ่
นี่มันติดกันมัน
มัน
ม
ติดกันอ่ะ
นี่กล้วยแฝดไงย่าเนี่ยย่านกจะเอาไปให้ดูว่าเขาแฝดเห็นไหม
ดูดู
นี่
นี่ไง
ดูเครื่องมือแม่ค้ามิเกล
โอ้
ฮะ
เริ่มคิด
เครื่องคิดเลขแล้วเอาเครื่องคิดเลขมาตั้งแล้ว
ค่าราคากล้วย
นี่ไง
จะขายกล้วยยังไง
กล้วยแฝด
กล้วยแฝด
เอามาให้ลูกแฝดกล้วยแฝด โอ้ยไม่เกี่ยวอยากได้ <laughs> เกี่ยวอยากได้
ถ้ากลุ่ม แม่ค้านี่เขาจะออกเดินทางเขาจะไหว้ด้วยกล้วย คือจะหากินแบบกล้วยกล้วย
อ๋อ อ๋อ
พอจะวิ่งมาก่อนนี่วิ่งสี่มุมเมืองนะเขาจะเอากล้วยขึ้นไปไหว้ แม่ยานางแล้วเอาไว้ตั้งไว้ที่หน้ารถ
กล้วยแล้วก็น้ำดื่ม
น้ำดื่มเขาจะหากินแบบกล้วยๆนะ
จะได้หากินกล้วยใช่ไหมคะ
<laughs>
โอ้ยโอ้ยหาวแล้ว
เออ คุยแล้วเหรอคุยแล้วเหรอ
บ่นแล้วบ่นแล้ว
เมื่อไหร่จะไปโรงพยาบาล
<laughs>
เมื่อวานนี้เห็นหน้าปุ๊บโอ้โหคิ้วแดงเลยเบะ
เบะเลย ครับ
ไอ้นี้ก็ มีคนคอยอยู่ที่บ้าน
ตอนนี้ก็ได้ครับยานก
อี จ้าอี แกไปไหนคะ เดินทาง
เตรียมตัวฉีดวัคซีนนะครับ ล่าเลยล่าเลยเกล จะอี เรียบร้อย
เรียบร้อยหลับค่ะ
หลับเลย แต่อีกคน มังกร หมดนมไปหนึ่งขวดแล้วนะลูก
หมดมาเลย
อืม
หิวจัด
เออแต่คนนี้หลับแล้ว ง่วงแล้วถึงเวลานอน
ดูดิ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  ชั้นหนึ่งถึงแล้วค่ะ จ้า
6 เดือน
6 เดือนครับ
6 เดือนวันนี้ค่ะ
อืม
ขนม วุ้นสวยงามมากเลยเปิดสิคะ
สวยมาก
ค่ะ
โอ้
อันนี
น่ารักจัง
้มาจากสวนอุดมสุขค่ะ นี่
ขอบคุณคร
ไปเก็บับ้างเอาขนุนมาให้จะได้หนุนได้เนื่องได้นำ
บ อื
อืมส้มมาก
ม
แดงสุริยาค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
อืม
หวานกรอบอร่อยถ้าเราส่งห้างจะน้อยกว่านี้นะคะกล่องละ35
ครับ
บาท
อืม
การันตีโดย
การันตีโดย
เมเดย์
เมเดย์
สอรี่
จากสวนอุดมสุข
เมื่อคืนนี้เอาลง20กว่าลูกปู่
ไม่เห็นต้นใหญ่มากเลย
อืม
ค่ะ
ต้นกี่ปี
180กว่าลูก
ครับ
<laughs> ดกมากต้นนี้ค่ะ
ต้นกี่ปีคะย่านก
ต้นนี้ก็ประมาณ6 ปีแล้วเนาะ
อืม
6 ปี เป็นต้นแม่เขาเลย แต่ว่าต้นลูกๆก็ประมาณ 40-50 ต้นก็ทยอยออกมาละ
ค่ะ
ต้นแม่จะสีเข้มมาก
อืม
วันนี้ก็แจกจ่ายไปทั่ว
เป็นยังไงบ้างพาลูกไป ฉีดวัคซีนวันนี้ที่โรงพยาบาลเข็มที่ รอบที่ 3
ครบ ครบ6 เดือนนะคะ
ฮะ
ไปอีกทีก็9 เดือนเลยเว้น3 เดือนปกติจะ เว้นสอง
อืม
สองนะคะอันนี้จะเว้นสาม
ก็ได้ไปใช้บริการ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเนาะ
ค่ะ
ก็ไป สำรวจดูเผื่อมี
เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเรื่องอะไรที่อยากไปปรึกษา
ธุระ อืม
ก็อาจจะได้ไปหลายๆโรงพยาบาล
ก็สะดวกดีนะ FC เพิ่งมาก็คือหลายๆอย่างก็ยังไม่อยู่ตัวก็เลยเลือกไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะ
ใช่ยังไม่ค่อยคุ้น หลายหลายอย่างก็เลยเลือกไปที่สะดวกสุดก่อนเดี๋ยวถ้าอยู่แล้วคุ้นก็คงจะลองไปดูโรงพยาบาลรัฐด้วย
โรงพยาบาลรัฐแล้วก็ตามคลินิกต่างๆนะฮะ
อืม ค่ะเออใช่คลินิกต่าง
ก็วันนี้ตอนที่ไปฉีดก็ ร้องนะ FC ที่ร้องเพราะว่าเขาหิว
อยู่นม คือกินนมล่าสุดไป10 โมงแต่ว่ากว่าจะหาหมอด้วยเพราะว่าเป็นคนไข้ใหม่นะคะ ก็หมอก็ตรวจสุขภาพพัฒนาการด้วยก็กินเวลาไปกว่าจะได้ฉีดวัคซีนเนี่ยประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ย รวมเดินทางด้วยนะคะก็เลยมังกรเขาก็เลยจะหิว
เหมือนกับคุณหมอว่าเป็นกึ่งๆว่าให้เรารอนะ
หิวมาก
เหมือนกับว่าให้เรารอเพราะว่าให้น้องเขาเนี่ยหิวก่อน
อืม
หิวนิดนึงก่อนเพราะว่า
เพราะว่ามีตัวหยอดด้วยนะคะ
หยอดที่ปากนะ FC คือผมมองแล้วว่าคุณหมอคือเราซื้อวัคซีนมาใช่ไหมถ้าหากว่าน้องเขาอิ่มอยู่ แล้วหยอดไปเนี่ยเขาอาจจะคายได้เพราะเขาไม่หิว
อืม
แต่ทีนี้ถ้าช่วงเขาหิวนิดนึงเนี่ยพอหยอดไปปุ๊บเขาก็จะกลืนก็สรุปว่า โชคดีที่ทั้งคู่นะฮะ FC คือ กลืนหมดเลยผมก็ไปนั่งดูไปยืนดูนะต้องไปคุมด้วยเอากินแบบว่าสบายเลยกินหมดนะฮะก็จะได้รับยาแบบเต็มที่
วันนี้คุณหมอเนี่ยตรวจพัฒนาการนะคะในเรื่องของการ คว้า คว้าไม้แล้วก็มองตามไหมเวลาแล้วก็เวลาคนพูดนะมองหน้าหรือเปล่าก็คือหมอบอกว่าทำได้ทุกอย่างเลยแล้วก็คุณหมอบอกว่าแฝดชายหญิงเนี่ย ก่อนเขามองแม่พอพี่เออเออบิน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 โชว์เหรอลูก
อืม ดูนะดูนะ เออนึกมังกรเป็นยังไงนะเมย์
คือหมอ
หมอว่าไงบ้าง
คือหมอบอกว่าด้วยความที่เป็นแฝดชายหญิงนะคะก็คุณหมอบอกว่าจะต้องอาจจะต้องเลี้ยงต่างกันแน่ๆเลยเพราะว่าเขาเป็นคนละเพศกันซึ่งคุณหมอก็เดาว่าผู้ชายเนี่ยน่าจะเลี้ยงยากกว่าหรือเปล่าคะครับคุณแม่อะไรเงี้ย
อืม อืม
อ่าเมย์ก็บอกว่าใช่ใช่คือผู้ชายเนี่ยเขาก็จะแรงเยอะกว่า อ่า ยังไม่ทันจะพูดจบเลยมังกรคำรามใส่หมอหมอว่าโอ้เชื่อแล้วครับเชื่อแล้วครับ
โอ้คุณหมอคุยไปคุยมาพูดถึงมังกรใช่ไหมครับพูดถึงปุ๊บเออน่าจะเลี้ยง อ่า
เลี้ยงยากกว่าผู้หญิงอะไรเงี้ย
จะ น่าจะบู๊หน่อยนะนี่ปุ๊บก็
เออประมาณนั้น
เออ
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 ร้องใส่เลยหิว
ร้องเลยหิว
แล้วก็เวลาฉีดวัคซีนอย่างเงี้ย ตรงเขาฉีดหน้าขาใช่ไหมคะ พยาบาล จับอยู่คนเดียวไงอีกคนนึงฉีดอ่ะคนที่จับอยู่ยังพูดเลยว่าคนนี้แรงเยอะมากเลยเขาจะจับไม่ค่อยค่อยนิ่งนี่ก็เลยไปช่วยพยาบาลอีกคนหนึ่งอะจับอื
อืม เออ
ม
เราคุยกันอยู่เขาก็มองนะจ้องคุยเรื่องอะไรเพื่อนผมอยู่หรือเปล่านะ
ครับผม
หันไปแล้ว
ครับผม
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ก็คือ น้องทั้งคู่ก็คือทานแบบวัคซีนแบบกลืนนะคือเต็มเลยไม่คายเลยไม่พ่นเลย
ไม่พ่นเนาะเพราะว่าหิวจัด
แล้วก็ส่วน มิเกลกับจับ ฉีดปุ๊บร้องเลยนะ FC
ร้องดิเจ็บสิ
เจ็บเจ็บ
อืม
แต่มิเกลพอเดินข้ามออกมาจากในห้องออกมาจากในห้องปุ๊บก็เลยเปิดหนังสือการ์ตูน เด็กให้ดู สี่ห้าหน้าเขาก็เงียบละไม่มีอะไร
อืมส่วนมังกรเขาก็เงียบเพราะได้กินนมนะคะ
โอเคนะครับ FC วันนี้ครบรอบ 6 เดือนของน้องมังกรมิเกลนะครับ
ค่ะ
ย่านกก็เอาขนมมาให้ด้วยวันนี้นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ FC